สวัสดีครับวันนี้ก็จารแหวงคนทัวร์ก็อยู่ที่โรงเรียนบ้านแบกสมบูรณ์วิทย์นะครับ ตำบลนาทองครับอำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสารคามครับผม วันนี้ก็เลยมาทำคลิปน้องเพียงขวัญนะครับวันนี้นะครับที่บ้านแบกเราครับผม ก็ไปชมคลิปกันเลยนะครับผม สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าน้องเพียงขวัญกับน้อง ไอด้าครับผมนะ วันนี้น้องเพียงขวัญจะพาลุงไปบ้าน ไปยังไงไปบ้านเจ้าน้องเพียงขวัญ
ไปตรงไป
ตรงไปครับแล้วยังไงต่อ
ไปทางนี้
ไปงี้
แล้วก็ตรงลงไปอีก
แล้วก็ตรงไปอีก
แล้วก็ไปทางนี้
แล้วก็ไปงี้อีกรอบหนึ่ง
แล้วพอมีซอกเข้าไปก็เข้าไปในซอกแล้วมันจะมีกำแพงก็กระโดดกำแพง
โดดกำแพง ถึงเลยใช่ไหมนี่ ถึงแล้ว ทำไมมันใกล้จังเลยล่ะ
มันใกล้โรงเรียนเพราะว่า ยายหนูสร้างบ้านเพราะว่ายายหนูชื่อยายกึ่งเขาสร้างไว้นั่นบ้านหนูอยู่โคราช
มันหนูอยู่โคราช
แต่หนูมาอยู่กับตา
หนูมาอยู่กับตา อำเภออะไรจ้าอยู่โคราชน่ะ
พี่ไม้
พี่ไม้บ่ เอาเป็นว่านะที่ลุงคงฟังมานี่ ลุงก็เข้าใจมากมันเข้าใจมั่งแหละ ลุงก็เลยจะให้หนูเพียงขวัญนี่ พาลุงเดินกลับบ้านดีกว่าลุงว่าง่ายดีเนาะ ไปบ้านกันนี่ด้าไปด้วยไหม ไปเราไปบ้านกันไป อ้าวเจอใครนี่เจอใครนี่ ฮะ เจอพี่ไหนชื่ออะไร
อันนี้พี่แก้มอยู่ม.1อันนั้นพี่ตาลอยู่ม
อ๋อ อ๋อ
ตาลอยู่ม.3
อ๋อ จะพากันกลับบ้านบ่นี่บ่นี่พาไปบ้านกัน
พี่แก้มอยู่ป.3
โอ้เหมือนกัน
พี่ตาลเป็นน้องพี่ก้า เป็น งง
โอ้ตอนนี้ได้เพื่อนๆพากลับบ้านเยอะเลยเนาะ ไอ้ลุงคงไม่หลงทางนั่นแหละมีคนพากลับบ้านเยอะหลายคนเลยโอ้ รอด้วยรอด้วย ครับตอนนี้เราก็ จะเดินกลับบ้านพร้อมน้องเพียงขวัญนะครับเนาะ แต่ไม่รู้จะทันไหมนะเขาวิ่งเอาวิ่งเอาอยู่เนี่ย โอ้
มาจะโรงเรียน
เอาถึงบ้านใครก็บรรยายไปด้วยเด้อ ตรงไหนซอยไหนบอกด้วยนะลุงจะได้ไม่งง
ลอดไปซอยนี้เห็น
เออลอดไปซอยนี้เห็นเลย
อย่างนี้
ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมหลงทางเปล่า ตรงไหนจ้าตรงไหนจ้าไปตรงไหนจ้า
สอดคือเก้าเหรอ อ้าวเก่าขึ้นไปสอดคือเก้า
ฮะ เอาตกลงมันไปได้กี่ทางนี่
ไปได้ทางนี้ทางนี้
ไปได้ทางนี้ทางนี้
ทางนี้ก็ไป
ทางนี้ทางไหนดี
เราจะไปข้ามกำแพง
โอ้เราจะไปข้ามกำแพงก่อนนะไปไป ไปไปข้ามกำแพงกันไป เนี่ยเราจะไปข้ามกำแพงกัน สวัสดีครับ เด็กๆกลับบ้านครับวันนี้ น้องเพียนพากลับบ้านเดี๋ยวไปหลงทางนะไม่ไปเองไม่หลงทาง
ไปเดี๋ยวคุณครู
ไปต่อไป อย่าเพิ่งเหนื่อยอย่าเพิ่งเหนื่อยไปต่อไปต่อ อ้าวอ้าวอ้าว
ตาย
อ๋อ ระหว่างทางก็เจอเพื่อนๆครับเนาะ ก็สนุกสนานกันไปเนาะตามภาษาเด็กๆนะครับผมนะ
อันนี้เป็นตลาด
อันนี้เป็นตลาด
อันนี้เป็นตลาดแล้ว
ตลาดชื่อตลาดนัด ตลาดนัดบ้านแบกเนาะ ครับผมตลาดนัดบ้านแบกนะครับ ดอกอะไรจ้า
มันคือดอกอัญชันมันเขียนคิ้วได้
ไหนเขียนคิ้วซิ อ๋อดอกอัญชันเขียนคิ้วได้ด้วย ไปต่อนะไป สวยแล้วสวยแล้วมีดอกไม้ด้วยสวยแล้วสวยแล้ว อ๋อเลี้ยวนี่บ่ นี่ก็ทางเลี้ยวนะครับมีร้านค้าด้วยเนาะ นี่
บ้านยายเขียว
บ้านยายเขียวอ๋อนี่บ้านยายเขียวเนาะ ไหนยายเขียวอ่ะ
นี่เลยยายเขียวนะคะ
ครับนี่ก็คือบ้านยายเขียวนะครับ ก่อนจะถึงบ้านน้องเพียงขวัญก็ผ่านร้านค้า มันยายเขียวเนาะป่ะ ไปต่อนะวันนี้เนาะป่ะรู้แล้วมันยายเขียวอยู่ตรงนี้
รถตลาด
ฮะ ถึงไหนแล้วจ้านี่น้องเพียงขวัญนี่เดินมาทางไกลละ โอ้ยหอบเลย ถึงแล้วบ่ ถึงแล้วแล้วไปยังไงต่ออย่างนี้ถึงอ่ะ ไปทางนี้ โอ้ทำไมมันเป็นยังไงล่ะนั่นบอกทางข้ามบ้านเจ้าอ่ะ ไปดูสิ ครับแล้วก็มาถึงแล้วครับผมนะ ที่น้องเพียงขวัญข้ามประจำเนาะทางข้าม ที่จะเดินข้ามไป
ข้ามประจำ
เหรอข้ามไปเนี่ยก็ถึงบ้านหนูแล้วบอก
เวลาหนูมาซื้อขนมหนูข้าม ไอ้ด้า
ทางไปบ้านน้องนะครับเพียงขวัญนะครับนะก็ไปทางนี้แหละนี่ทางกำแพงไปครับนะ ไปดูซิเป็นยังไง โอ้ยไป มีที่ตากผ้าด้วยนะครับนะแล้วก็เราก็ข้ามไปตรงนี้ครับแล้วกระโดดลงไป กระโดดลงไปนะครับท่านผู้ชม โอ้โอ้โอ้ อึ๊บ <laughs> กับแก้มนิดหน่อยนะ <laughs> พอไปได้พอไปได้อ่ะครับข้ามมาตรงนี้ครับผมทางนี้ ตอนนี้ก็มาแล้วครับผมนะหลังจากกระโดด ข้ามกำแพงบ้านใครก็ไม่รู้เนี่ยบ้านไหนเนี่ยเรื่องกำแพงบ้านใคร บ้านยายป้อครับนะไปวันนี้ไปบ้านเจ้าต่อแบบนี้ นะครับ หลังจากกระโดดข้ามกำแพงมาก็ มาถึงบ้านยายนะครับผมซึ่งก็เป็นญาติผู้ใหญ่ของน้องเนาะน้องก็จะเดินมาอย่างนี้แหละ เราก็ไปอย่างนี้กลับนะเดี๋ยวอันนี้มาเจอใครนี่
คุณยาย
สวัสดีคุณยายแล้ว สวัสดีคุณยายแล้ว เด็กคุณยายป่ะ สวัสดีครับคุณยายเดี๋ยวจะไปส่งหลานครับผม เดี๋ยวผมจะไปส่งหลานครับนะครับคุณยายนะครับคุณยายชื่ออะไรคุณพี่ขวัญ
ยายกึ้ง
ยายกึ้ง อ๋อยายกึ้งนะครับ ไปถึงบ้านจะยังหลังไหน หลังนี้โอ้ กว่าจะถึงเนาะ กระโดดไปกระโดดมาวิ่งไปวิ่งมาครับนะ มาถึงบ้านจนได้ โอ้ยมาถึงบ้านแล้ว <laughs> นี่ไงบ้านน้องเพียงขวัญมาถึงแล้ว อ้าวเราก็ถึงบ้านน้องเพียงขวัญจนได้เนาะโอ้ยเอาจะเหนื่อยเลย <laughs> กินน้ำเย็นเลยวะ สวัสดีครับคุณแม่
สวัสดีค่ะ
แม่ชื่ออะไรครับ
ชื่อแม่อ้วจ้า
แม่อ้วนนะครับเราก็มาถึงบ้านแม่อ้วนนะครับเป็นผู้ปกครองผู้ดูแลน้องเพียงขวัญ
ค่ะ
คุณพ่อคุณแม่อยู่ไหนล่ะ
ไปทำงาน
ทำงานเนาะอ๋อชี้ไปทางไหนกันเนี่ย
เป็นหิวน้ำ
โอ้ยอันไหนลุงก็หิวน้ำเหมือนกันนะ
ความร้ายหิวน้ำ เอาให้ลุงเอาให้ลุงหิว
ลุงมาไกลลุงก็หิวน้ำเหมือนกันนะ
เอาหน้าไปลุงเลย หิวน้ำแม่งเอาหน้าไปลุงกิน
บอกเลยว่าอยากเสียงแก้ว
เอาหน้ากินน้ำกินกัน
อ๋อแก้วนี้ห้องลุงป่ะ ขอบคุณครับผมตอนนี้น้องเพียงขวัญก็ให้น้ำแก้วหนึ่ง ครับได้กินน้ำแก้วหนึ่งครับอ้าว
ขนม
หันมาข้างหลังเนี่ยไหมเด็กๆเยอะจังเลยนะ
ผมแล้วใหญ่กินน้ำ
โอ้เด็กๆเต็มเลย
ให้อายกินน้ำ ให้อายอ้วนกินน้ำละให้ได้กินน้ำขนม
เด็กๆที่มา เล่นกับน้องเพียงขวัญครับนะแล้วก็อยู่ใกล้ๆกันเนาะนะ
เนี่ยเอาอ้วนเอา
คุณแม่อ้วก็มาบริการเลยนะครับเนี่ย ให้อ้วนไปกินละห่อหนึ่ง
เอาได้เอาลูกเอาเนี่ย ล่างดีกว่า หอดพักหน่อย
อันนี้ก็เป็นหลานน้อยเนาะ ของแม่อ้วนคนเนาะมันมีหลานด้วยครับ
ปัญญา
นะ
นี่ยังเสียบตา
เอ้าอันนี้เป็นน้องของน้องเพียงขวัญป่ะนี่
จ้ะ
น่าจะอย่างนั้นดูหน้าตาคล้ายๆกันเลยนะครับอันนี้คือน้องสาวของน้องเพียงขวัญเรานะครับเนี่ยดูครับหน้าตาไม่ไกลกันนะเนี่ย
มันไปถึงยังสืบเสียบตา
ครับเห็นไหมครับหน้าตาคล้ายกันเลยนี่คือน้องหลาน้องสาวชื่ออะไรเพียงขวัญ
ชื่อใบบัว
ใบบัว
น้องใบบัว
สวัสดีจ้าน้องใบบัว
เสียบตา
แสบตาโอ้น้องใบบัวสวัสดีแล้วแสบตาไปโดนอะไรมา
โรงเรียนอายาหมองยายท่ามือใหญ่
อ๋ออย่าหมองยายทาเนาะ ครับวันนี้เราก็มานั่งเล่นบ้านน้องเพียงขวัญนะครับวันนี้ ครับ วิ่งไปวิ่งมาก็เลยมา เที่ยวเล่นบ้านน้องเพียงขวัญสาวน้อยน่ารักครับแห่งเรียน อะไรนะ
โรงเรียนยังขวัญโรงเรียนยัง
บ้านแบก โรงเรียนเจ้าโรงเรียนชื่ออะไรน้องขวัญนะเมื่อกี้
โรงเรียนบ้านแบกแบกสมบูรณ์วิทย์
โรงเรียนบ้านแบบแบบสองบุญ
ค่ะมีหางเสียงน้ำแม่ยามบอก
โรงเรียนบ้านแบกสมบูรณ์วิทย์
แม่น
ครับผมนะครับเราก็จะมากินน้ำกินขนมบ้านน้องเพียงขวัญวันนี้ <laughs> คุณแม่อ้วนคนเลี้ยงครับคนเลี้ยง <laughs> เย็นชื่นใจหลังจากเดินตากแดดครับพาน้องกลับบ้านหรือว่าน้องพาผมมาบ้านนะดูๆแล้วเนี่ยผมตัวร้อนมากเลย ร้อนไหมจ๊ะน้องไอด้าร้อนบ่ร้อนมาก <laughs> น้องไอด้าก็ร้อนมาด้วย น้องไอด้าเพื่อนซีของน้องเพียงขวัญเพื่อน
ออกไป
ครับ
มันปวดยาก
ครับเป็นบรรยากาศนะครับผมนะกับเด็กๆนะครับวันนี้
ใส่เด็กน้อยไปซื้อก็ยากเอาลงเลย
มายืนยิ้มตรงนี้เจ้าอ่ะ
ไปยื่นให้ลุง
ยืนยิ้มเข้ากล้องหน่อยแล้ว วันนี้เข้ากล้องกับน้องเพียงขวัญนะครับคนเก่งคนดังติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก
ทำตาเลยทำตาเอง นับหนึ่งสองสามอยู่ก็คู่
ลามมาแล้วหนึ่งสองสาม เอ้
ไอ้ว่า
เพียงขวัญจำได้หมดจำเก่ง
แมน แมน
ครับ
ผู้ใดว่าอย่างผู้ใดสิพาคือยายเฮ็ดหยังสิยายวันนั้นวันนี้ยายนี่นั่นหรือว่าคนนี้คนนั้นจำของเพิ่น เฮายังว่าเอ้ามันคือจำได้แต่โดนๆเลยจังซี่ แต่น้อยว่าเป็นจังซี่เด้ บักเพียกอวด มาลงอยู่ศูนย์เด้พบว่าบ่ให้ดูดขวดนม
อ๋อ
จอยลงเลย ตะกี้พี่แล้วไปอุ้มไปไหนนี่โอ้ยคนแถวนี่
อ๋อ
มาอุ้มมาขอ
อ้วนจะม่ำน่ารักอ๋อ
ยังบ่มีรูปตอนมันนั่นแม่มันเอาไปไว้ใส่หมดแม่เขาก็ถ่ายแต่ในโทรศัพท์ดอก อ้วน บ่เป็นจังซี่นี่ พ่อให้เลิกกินนม ขวด
อืม
เลิกดูดนมตอนไปนอนอยู่ศูนย์นี่ ลงมาเลย
ก็เลย ได้หุ่นนางแบบแทนว่ะ <laughs> เพียวลมหุ่นนางแบบ
<laughs> ไอ้กี้โอ้ยอ้วน เลี้ยงมากจนว่าคนแถวนี้มาขออุ้มไปเมื่อกันค่ำกลางคืนก็มาขอไปอุ้มไปเล่นน้ำ
ว่าสิเบิ่งโทรศัพท์พี่ขวัญแหม อันนี้ปาดเสร็จแล้ว อันนี้ปาดเสร็จแล้วก็สิ อีกอันนึงก็คือสิเป็นนี่
ขายอย่าง
ราดน้ำเชื่อม เดี๋ยวเราไปตักเขา ไข่แมงกะพรุนนั่น
อ๋อร้านอาหารจะยำไข่แมงกะพรุนด้วย
เอาแมง
น่ากินเนาะ เมื่อเจ้าจะยำเองบอก
แมงกินูน
จ้า จะยำจะแมงอีนูนก็มี
แม่กินนูนใบบัว
อ๋อ
ไปเอาเปลือกมะพร้าวให้
จะกีแมงอีนูนบอก
ยกมาเลย โอ้
อ๋อน้องเพียงขวัญนี่มักไอ้บักทุเรียน
ไม่หนักหรอกเร็ว
แต่จะขายร้านอาหาร
หนึ่ง
เออก็ร้านอาหารแหละแล้วก็ขายบักทุเรียนไปด้วยก็ได้ไม่เป็นไรหรอก
ไป
เนาะ ครับผมนะร้านอาหารก็จะมีบักทุเรียนขายด้วยนะครับเพราะน้ำส่วนมากหลาย
ใบบัวใบบัวใบบัว บัว
ทุเรียนของลูกพันยายก็ได้ซื้อ
บัวเปลือกมะพร้าว ต้องใส่แป้ง ร้านจะขายลูกชิ้น
เพียงขวัญ ชื่อร้านอหย่าง ร้านน้องเพียงขวัญ
ร้าน แม่หนิง ร้านแม่หนิง ส้มตำไก่ย่างแล้วก็หมูกระทะ
อ๋อ จะขายจะเปิดร้านอาหารโอ้ น้องเพียงขวัญจะเปิดร้านอาหารนะผู้ชม
มากินยังหัน
ไอ้ด้าขอสั่ง
อาหารที่ชอบผลไม้ชอบอย่าง
ผลไม้
เมนูง่ายๆเลย
เรียน
ชอบทุเรียน
ให้ใบบัว
อ๋อครับนะ
ล่างผักก่อนเด็ก
ครับน้องเพียงขวัญชอบทุเรียนนะท่านผู้ชม <laughs> ใครผ่านไปผ่านมาซื้อทุเรียนมาฝากเด้อพี่น้อง
อันนี้ทุกคน
แก่นว่าน่ะยายไปขอนแก่น ไปแถวนาเทคโนนั่น
บายบาย
บ้านนี้เขาเห็นเขาเลยว่าน้องน้องเขาว่า เขาตะกี้ให้แม่เขาดูขอบคุณค่ะลุง
ลุงจะลากลับแล้ว
ขอบคุณค่ะ
เจ้าจะคุยอะไรกับลุงมีอะไรฝากลุงบ้างไหม
บอกว่า
นะ
วันหลังลุงมาเยี่ยมหนูใหม่
<laughs>
พูดดีๆอย่าทำให้สั้น
ว่าไงน้องไอด้า มีอะไรคุยกับลุงลุงจะกลับแล้วเด้นี่แม่
เดี๋ยวมาเยี่ยมหนูใหม่บอกลุง
น้องเพียงขวัญเด๋ว่ายังไงจ๊ะลุงจะกลับละ มีอะไรจะคุยฝากไหมจ๊ะ
ขวัญ ขันคนเดียวนั่นนี่แหละ
คนเก่ง คนเก่งคนดังมีอะไรจะคุยฝากไหมเนี่ย
ให้ลุงกลับมาหาหนูอีก
<laughs> อายไม่กล้าคุยเลยไม่คุยเลย
เออนี่แหละ
โอ้เมื่อกี้ยังคุยเก่งอยู่เลยเริ่มอายแล้วเริ่มอายแล้ว
บอกลุงว่า
เดี๋ยวลุงมาใหม่นะเดี๋ยวลุงมาว่างลุงจะวิ่งมาหาใหม่เสาร์อาทิตย์เนาะ
จ้าจ้าว่าจ้าดีๆ
จ้าเสาร์อาทิตย์ลุงจะแวะมาหาใหม่ เดี๋ยวมาเล่นกันใหม่เนาะ จ้าจ้า
อย่างนี้
เมื่อกี้ก็อยู่กับน้องแก้วน้องแก้วก็คุยเก่งนะจอดเลยนะคุยกับน้อง
ไอ โอเคเห็นยังไงโอเค เออ
โอเค
เออโอเค
บ๊ายบาย โชคดีมีความสุขเฮ้
เอ
ผมสำหรับคลิปเยี่ยมบ้านน้องเพียงขวัญนะครับนะ ก็คงจะได้ล่ำได้ลากันแต่เพียงแค่นี้นะครับผมนะก็เป็นคลิปสนุกๆครับผมนะในการมาเยี่ยมของบ้านแม่อ้วนนะครับนะ ผู้ดูแลน้องเพียงขวัญนะครับกับน้องใบบัวครับกำลังเล่นกันอยู่เลยนะอย่างน้อยทั้ง3คนครับวันนี้ ก็ขอบคุณนะครับผมที่ติดตามรับชมให้กำลังใจนะครับผมนะเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ